Cubic Creative มีวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์การเรียนรู้ที่เน้นการฝึกฝนและปฏิบัติจริง โดยใช้รูปแบบกิจกรรมที่มีความสนุกสนานดึงดูดใจน้องๆ ค่าย Cubic Creative Camp 7 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้น้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องของการใช้ชีวิต การแก้ปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ สำหรับเรื่องของการใช้ชีวิตนั้น น้องๆ จะได้รู้จักการเรียนรู้ ปรับตัว และทำงานกับผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย ต่อมาในส่วนของการแก้ปัญหา ทุกๆ กิจกรรมในช่วงค่ายจะเต็มไปด้วยปัญหามากมายหลากหลายรูปแบบ ที่น้องๆ จะต้องคิดแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ในส่วนที่ 3 บรรยากาศภายในค่ายจะเปิดโอกาสให้น้องๆ แสดงศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่
ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา Cubic Creative ได้คิดค้นและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ มาหลายร้อยกิจกรรม แนวคิดในการออกแบบกิจกรรมของเรา คือกิจกรรมนั้นจะต้องมีรูปแบบของปัญหาในหลาย ๆ จุด ที่น้อง ๆ จะต้องคิด รวบรวมข้อมูล ประเมิน สร้างสรรค์ และตัดสินวิธีการแก้ปัญหาต่าง ๆ เหล่านั้นให้ได้ดีที่สุด พร้อม ๆ กับการสื่อสารและทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม หนึ่งในกิจกรรมที่ถือได้ว่าเป็น masterpiece ของ Cubic Creative และได้ถูกนำมาบรรจุรวมในค่ายครั้งนี้ด้วย คือกิจกรรม Cubic Battlefield กิจกรรมนี้เป็นการจำลองสมรภูมิที่น้องๆ จะต้องร่วมกันปกป้องเทียนในฐานทัพของตัวเอง พร้อมๆ กับการโจมตีฐานทัพของสีอื่นๆ แต่ละกลุ่มจะมีสมาชิกหนึ่งคนทำหน้าที่เป็น commander ที่จะคอยดูภาพรวมของสนามรบทั้งหมด และคอยตัดสินใจสั่งการให้ทีมที่เหลือโจมตี ป้องกัน เติมน้ำ หรือว่าเติมเทียน กิจกรรมนี้น้องๆ จะได้ฝึกการมองภาพรวม และตัดสินใจในสถานการณ์เฉพาะหน้า รวมถึงการสื่อสารและตัดสินใจร่วมกันในทีมอย่างรวดเร็ว
หนึ่งในกิจกรรมของเราที่เคยประสบความสำเร็จอย่างดีคือกิจกรรมโครงพิลึกซึ่งถูกนำมาใช้ครั้งแรกในโครงการ Cubic Creative Summer Camp ครั้งที่ 2 พื้นฐานของกิจกรรมนี้คือวิศวกรรม น้องๆจะต้องสร้างโครงสร้างเพื่อตอบโจทย์ภารกิจต่างๆมากมายอย่างเช่นน้องๆจะต้องสร้างสะพานเชื่อมจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโดยที่ไม่ให้มีส่วนสัมผัสพื้นเลย ซึ่งในครั้งนี้เราก็ได้พัฒนาภารกิจขึ้นมาให้มีความท้าทายและสนุกสนานยิ่งกว่าเดิม แต่สิ่งสำคัญของกิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่เป็นการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น เพราะเป็นเพียงแต่ว่าน้องๆจะต้องออกแบบโครงสร้างที่ดีที่สุดแข็งแรงที่สุดแต่ยังต้องทำให้เร็วที่สุดประหยัดที่สุดในจังหวะและเวลาที่ดีที่สุดอีกด้วย สิ่งที่ท้าทายที่สุดจึงเป็นการจัดสมดุลของตัวแปรและข้อจำกัดที่มีอยู่อย่างมากมายเข้าไว้ด้วยกันอย่างสวยงาม
กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสร้างชื่อของเรามาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ มีชื่อว่า Cubic Quest สำหรับใครที่เคยเล่นเกมออนไลน์ก็คงจะนึกภาพออกว่าเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครในเกม เข้าไปปฏิบัติภารกิจในเกมที่ร่วมเป้าหมาย กิจกรรมนี้ก็คล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่าจำลองจากในโลกเกมออนไลน์มาสู่ในโลกของความเป็นจริง น้องๆ จะได้มีโอกาสสวมบทบาทเป็นตัวละครจริงๆ ได้เข้าไปปฏิสัมพันธ์กับตัวละครจริง ๆ และได้แก้สถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น้องๆชื่นชอบมากครับเพราะใช้รูปแบบของเกมซึ่งน้องๆคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน การได้มาปฏิบัติภารกิจจริงๆ สัมผัสจับต้องอุปกรณ์ได้พูดคุยกับคนจริง ๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่น้องๆไม่สามารถหาได้จากในเกมแน่นอนครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่เรียกเสียงกรี๊ดได้จากน้องๆมากที่สุดนะครับก็คือการแสดงดนตรี ซึ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตสดจากสตาฟของเราเองโดยไม่มีนักดนตรีจากที่อื่นมาเลย ซึ่งแสดงให้เห็นว่านอกเหนือจากการจัดกิจกรรมให้น้องๆแล้ว พวกเรายังมีความสามารถที่หลากหลายนะครับ ซึ่งดนตรีนี้ก็เป็นสื่อที่เข้าได้ถึงทุกเพศทุกวัย และพวกเราชาว Cubic Creative ก็พยายามที่ใช้สื่อนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้น้องๆได้รับประโยชน์สูงสุดครับ
สำหรับในส่วนงานดูแลชาวค่ายนะครับ เราเริ่มจากการเก็บข้อมูลประวัติส่วนตัวของน้อง รวมถึงข้อจำกัดในการรับประทานอาหาร ข้อมูลด้านสุขภาพต่างๆ ในส่วนของการดูแลภายในค่าย เราจะมีทีมงานพี่เลี้ยงที่คอยดูแลน้องอย่างใกล้ชิด ในอัตราส่วน1:5 โดยเป็นทีมงานที่ผ่านการคัดเลือกและอบรมมาอย่างดีเยี่ยมนะครับ พี่เลี้ยงจะคอยดูแลน้องๆตั้งแต่ตอนตื่นนอนทำกิจวัตรประจำวันไปจนถึงเข้านอน ในส่วนของกิจกรรมหน้าที่ของพี่เลี้ยงเพื่อให้มั่นใจว่าน้องได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มที่ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกิจกรรม สิ่งสำคัญที่ทำให้พี่เลี้ยงของ Cubic Creative แตกต่างกับค่ายอื่นๆ คือความเอาใจใส่ในทุกๆรายละเอียด ทุกๆวันหลังจากพี่เลี้ยงส่งน้องเข้านอนแล้ว พี่เลี้ยงจะต้องลงมาประชุมกับทีมงานดูแลชาวค่าย เพื่อสรุปปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับน้องเป็นรายบุคคล เพื่อหาวิธีแนวทางแก้ปัญหาให้เหมาะสม รวมถึงประสานงานกับฝ่ายอื่นๆ เช่นฝ่ายกิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของน้องในช่วงค่ายอีกด้วย
ในค่าย Cubic Creative Camp ครั้งนี้จะไปจัดที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรซึ่งเป็นที่ที่เหมาะแก่การเรียนรู้ของน้องๆอย่างมากค่ะ เพราะว่ามีความทันสมัย สะดวกสบาย ปลอดภัย และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับเรื่องที่พักนะคะ จะแบ่งเป็น 2 โซนแยกชายหญิงอย่างชัดเจน การขึ้นที่พักทุกครั้งประตูก็จะมีคีย์การ์ด ทางฝ่ายสวัสดิการจะมีการทำประวัติของน้องๆและทีมงานทุกคนในค่าย เพื่อที่ว่าจะได้มีการเตรียมอาหารและของว่างให้น้องๆ และทีมงานโดยคำนึงถึงความสะอาดและโภชนาการที่ดีค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือข้อจำกัดต่างๆ เรื่องการแพ้อาหารและยา และเมื่อมีเหตุการณ์ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ทางเราก็จะดูแลเป็นรายบุคคลค่ะ การบริการของพวกเราต้องทำให้ทุกคนพอใจที่สุด และดูแลน้องๆทุกคนด้วยความยินดี เพื่อให้น้องๆเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขค่ะ